สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 3 พฤศจิกายนนะจะประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ มาดู SCB นะมาอย่างเงี้ย ครับดูนะครับทุกที่ผมจะไม่มีเส้น50วันนะ แต่ที่เมื่อวานผมบอกลองไปดูคลิปที่บอกว่า ถ้ากระโดดเปิดขึ้นมาให้ขาย ผมจะมาบอกว่าทำไมถึงบอกอย่างนั้นคราวนี้มาดูนะครับ จริงๆอ่ะถ้ามองด้วยตาเปล่าก็พอได้แต่นี้ผมใส่50วันให้ดูนะเพราะว่าประมาณอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันห่างจากเส้น50วันเยอะนึกออกไหมครับเวลามันกระโดดขึ้นไปเนี่ยผมบอกว่าถ้าเปิดแก๊ปขึ้นไปอย่างเงี้ย ขายไปเถอะ ยังไงก็ ไม่รอดหรอกครับ แต่เขาก็ แต่หุ้นมันมีข่าวนะไอตอนที่ผมพูดเมื่อวานผมไม่รู้เรื่องนะก็ซื้อบิตคับมารู้จริงตอนเช้าคือผมไม่ได้สนใจข่าวอ่ะคือถึงจะรู้ข่าวผมก็ต้องขายอยู่ดีนึกออกไหมฮะเนี่ย ถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยมันห่างจากเส้น50นึกออกไหมครับจริงๆเนี่ย50วันเยอะมาก ถามว่าทรงวีกับสวยไหมสวยนะแต่ก็ overbought นิดหน่อยนะครับเป็นขาเทนขาขึ้นรุนแรง รุนแรงไหม ผมว่ายังไม่ได้รุนแรงนะแต่ถ้ารายวันอ่ะใช่ผมว่ารายวันเทนขึ้นรุนแรงกว่านะนี่ยังเพิ่มผมคิดว่าใน week กับเพิ่งเริ่มต้นนะฮะ เนี่ยลองดูนะครับ week เพิ่งเริ่มต้นแต่รายวันเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงนะแต่ มันคงผ่านตรงเนี้ย คิดว่ายากนะ370 137เนี่ย ขายไปก่อนอันนี้ผมก็เนี่ยตั้งรับตรงนี้นะครับ 127.5 มันก็ ไอตอนรับอ่ะมันก็คงรู้แหละมันไม่ได้นะ เพราะ ว่ามัน คุณมันมีข่าวนะมันก็เราก็รู้อยู่ในใจแหละแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ถือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าตกรถไป ก็ถือว่า ก็ยอมอ่ะเพราะว่าตลาดมันไม่ค่อยดีเราเวลาซื้ออะไรเราต้องต่อรองราคานึกออกไหมครับ เนี่ยถ้าลงมาอย่างเงี้ยณปัจจุบันนะท่านวันนี้127.5แต่ถ้าผ่านไป3วันแนวต้านอ่ะมันคือหุ้นมันเป็น dynamic นะมันเปลี่ยนตลอดเวลา มันอาจจะไม่ใช่ตรงนี้นะถ้ามาดูหน้างานนะที่พูดตรงนี้ เหมือนบีเมื่อวานอ่ะที่ผมบอกว่า หลุดตรงเนี้ย เท่าไหร่86 76อ่ะ จะร่วงแรงใช่ไหมฮะก็รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นจริงตอนเช้ายังดูดีอยู่เลยนะเอ๊ะ86หรือ76ผมจำไม่ได้ เลข6อ่ะประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่ารุ่มมันไม่มาค่อยคุยเป็นอีกอันกันแล้วกันนะเนี่ยถ้ารับตรงนี้ได้ก็ดีนะแต่ ถ้าไม่ได้ราคานี้ผมก็ไม่รับคืนกลับมานะ มาดู BANPU นี่ก็จริงๆวันนี้ เนี่ยดูรายชั่วโมงดูไม่ดีไอ้ราย120นาทีนะครับที่ผมบอกเนี่ย จุดรับเนี่ยมันเป็นจุดสุดท้ายเลยนะครับ ของ BANPU หลุดตรงนี้นี่ผมว่า game over นะ เนี่ย 9.6 9.7 เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับเอาไว้ถึงนะ week เนี่ยนี่คือ week นะฮะ แต่ผมว่ามันน่าจะเกิดการกลับตัวในเร็วๆนี้นะเพราะ120นาทีมันทำตัวมาแล้วนะครับ วันเนี่ยโอเค วันนี้ก็ โผล่มาอีกแล้วก็วันนี้ดูไม่ดีแต่วัน120นาทีเนี่ยเห็นไหมเกิด Convergence Convergence เกิดหลายครั้งนะ แต่ที่ผมบอกประจำว่า 120 นาทีเชื่อได้ระดับหนึ่ง มันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยแน่นอนนะ ก็ดูไว้ แล้วเราดูตัวอื่นประกอบนะฮะ เนี่ยผมว่าใกล้แล้วแหละ แต่ถ้าหลุดลงมาตรงนี้นะ น่ารับมานะ 9.7 นะครับ แต่ถ้าหลุด 9.7 นี่โอ้ยตาย ลงไป 7.7 หรือจะลงไป 6 บาทเลยเหรอ อันนี้ไม่รู้นะฮะ ถึงเวลาแล้วค่อยดูอีกทีนะเนี่ยกราฟเนี่ยมันก็ถือว่าแย่นะครับ อันนี้มาดู BAY นะครับ BAY ที่ ตัวนี้เมื่อเช้าก็มองอยู่นะครับ เนี่ย เมื่อเช้ามันแท่งประมาณนี้นะ คือมันยังไม่ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยถือว่าสวยนะสำหรับผมนะ สำหรับผมสวยเลย120นาทีเนี่ยก็โอบอลนิดหน่อย มันก็ยังไม่นะ แต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะไปต่อนะ volume มันมานะครับ แต่คือแล้วเราก็ไปเล่นตัวอื่นเราก็ไม่ได้สนใจนึกออกไหมแต่พอมันปิดมาอย่างเงี้ยมัน shoot ขึ้นมาเงี้ยโอ้โหเสียดายนะ มันจะมีแนวต้าน 40 นะครับ ไอ้34 แล้วก็แนวต้านใหญ่ก็ 36 เนี่ย 2 บาทนี่ก็โอเคนะ ถ้ามุดทะลุเนี้ยไปถึง 36 เนี่ยผมว่ามันใช้ได้เลย แต่ก็รอดูนะครับ อันนี้ BAY อย่างที่ผมบอกว่า มันมีหุ้นเดลต้า BAY แล้วก็ คอตโต้ แล้วหุ้นอะไรนะอีกตัวหนึ่งครับ จำไม่ได้แล้วที่มัน ผู้ถือหุ้นใหญ่มันถือเยอะ BAY นี่ประมาณ ผมว่าน่าจะรวม 90% เลยนะ 87-90% คือเขาเก็บหุ้นนิดเดียว หรือไม่ต้องเก็บเลยก็ได้มั้งผมไม่รู้นะหุ้นเขาอยู่กับใครอ่ะคงไม่ได้อยู่รายย่อยหรอกมั้งอยู่ในคนทำราคาแหละ แค่คนทำราคา ไปบอกเจ้ามือว่าอย่าขายนะ หรือเขาก็คงเขาเป็นผู้เดียวกันแหละไม่ต้องห่วง คนทำราคาเจ้ามือก็คนเดียวกันแหละ เขาไม่ขายอยู่แล้วอ่ะ เขาก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะแล้วก็ลากราคานึกออกไหมฮะพอหุ้นที่มันมี free float มันต่ำๆเนี่ยมันก็ลากได้แรงยิ่งกับเดลต้าผมว่า 70 60 70% เจ้ามือเขายังทำได้ขนาดนี้ ถ้าเปจะทำเขาเคยทำมาแล้วเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะ ลากจากผมให้ดูแล้วกัน เอาให้ใหญ่ๆนะ เนี่ยครับ เนี่ยเขาลากเดือนเดียวนะ คลิกมาไม่ต้องย่อแล้วนะครับเขาลากเนี่ย1595 มกราหลังปีใหม่จาก ประมาณ33 บาท ไป103 บาทคูณ3เข้าไป3เท่าพอดีนิดหน่อย 300% ภายใน จริงๆ เอาย่อมาเป็นวีคแล้วกัน แต่ตอนนี้ สถานการณ์มันไม่ได้เอื้ออะไรที่เราก็ไม่รู้นะมันเอื้ออะไรที่จะให้ทำหรือเปล่าอันนี้ผมบอกไม่ได้นะ แต่ผมบอกว่าดูประสบการณ์เขาอะ free float ก็ต่ำมาก เราจะดูว่ามัน เนี่ยดูเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ นี่ครับทางซ้ายเป็น week นะทางขวาเป็น month เอาออกให้หมดเลยแล้วกัน ดูนะครับพอลาก1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง รวม5แท่งนะครับลากลงอีกแท่งหนึ่งจบเลยจาก 40 แล้วกันไปถึง104บาทประมาณเนี้ย300% ภายใน4แท่ง5แท่งคิดดูแล้วกันครับ อิทธิฤทธิ์เขา จริงๆ volume ไม่ได้มีอะไรเลยนะดูเดี๋ยวสังเกตไหมครับ ผมก็ไม่รู้ดิ volume ไม่มีเลยอ่ะ อันนี้ก็ผมแค่บอกนะผมไม่ได้บอกเขาจะลากนะถ้าบอกว่าถ้าเขาลากรับรองมันแน่นะแล้วผมให้ดู volume ปัจจุบันนะครับ เนี่ยสังเกตไหม volume ปัจจุบันมันเยอะกว่าตอนนั้นเยอะเลยนะผมก็ไม่รู้ทำไมนะ เนี่ยครับ ผิด เอาไว้แล้วดูดิครับ เนี่ยเห็นไหม ดูผมว่ามันมากกว่าปัจจุบันกันอันนี้ก็ดูไว้ละกันถ้ามันมา อันนี้ IRPC เนี่ยที่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะ คือถือว่า รายสัปดาห์เนี่ยถือว่าดีนะครับเพิ่งแดงมาได้2แท่งยังไม่หลุด50 RSI 50นะแต่รายวันเนี่ย ลดลงมาแล้วลดมาต่ำแล้วคราวนี้ ข้อเสียมันคือมันยังไม่สุดนะผมเดานะ ถ้าจะกลับตัวตรงนี้ก็ดีนะแต่เราไม่รู้มันจะกลับหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่กลับมันลงอ่ะโอ้ย ผมว่า406กับ394เนี่ยน่าจะเป็น394น่าจะเป็นแนวรับที่แข็งมากอันนี้แต่120อ่ะ มันโอเคแล้วแหละนะมันเกิด convergence เล็กๆนะแต่มันไม่เหมือนBANPUนะBANPUเห็นไหมครับ รายวันเนี่ย มันน่าเกือบจะสุดแล้วนะครับแต่มันก็เกือบจะเป็นเทรนด์แล้วเหมือนกันถ้าเป็นเทรนด์เมื่อไหร่ RSI ใช้ไม่ได้นะฮะ คุณลองมาดูนะใช้ ADX ดูครับ ถ้าเป็นเทรนขาลงเมื่อไหร่ RSI 30 ก็ไม่มีค่าอะไรยังไงก็ลงต่อเพียงแต่ว่าตอนนี้ ผมว่าเทรนยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะแต่ IRPC ยังไม่เป็นเทรนแต่มันยังมีช่องว่างให้เล่นมันคนละกรณีกันนะ ถ้า อีก 2-3 วันอ่ะ394 ลงมาผมว่าน่าจะน่ารับได้นะ มาดู True แล้วกัน True เนี่ยครับ เนี่ยจุดคัดล้ออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดู เส้นเนี่ย396 เนี่ยครับ คราวนี้ปัญหางี้ True เนี่ยผมขายไป วันนั้นที่ผมบอกว่าถ้าเกิน412เนี่ย น่าซื้อวันจันทร์เองนะ แล้วมันก็ไม่ไป แล้วมันวันอังคาร มันเริ่มดูไหมมันRSI มันต่ำ50ผมก็เลย โยนไป ครึ่งหนึ่งนะก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ตอนเช้ามันก็ตลกดี ก็คือจริงๆอ่ะ ผมขายที่ผมบอกบลูกอ่ะ อันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับนั่นอันนี้มันคือมันตัวมันเองนะที่ผมบอกประจำนะว่าช่วงเนี้ยที่ผ่านมา3อาทิตย์4อาทิตย์ที่ผ่านมาอย่าใส่เงินเข้าไป ผมคิดว่าตลาดมันแปลกๆนะ คือถ้าคุณอยากจะเล่นอะไรคุณก็ เอาเงินที่มีอยู่สมมติคุณมีเงินอยู่100อ่ะในแต่ตลาดเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยพอร์ตคุณอาจจะมี1,000นึกออกไหมฮะแต่คุณมีอยู่ในตลาด100คุณเล่นนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าคุณเล่น100เดียวพอ ถ้าคุณอยากซื้อตัวอื่นคุณก็ขายไปดิตัวอื่น10บาท สมมติมี TRUE คุณก็ขาย TRUE ไป10บาทแล้วคุณก็เอาเงินมาซื้อตัวอื่นนึกออกไหมครับคืออย่าใส่เข้าไปเลยจนกว่าตลาดมันชัวร์ๆว่า มันดูดีแล้วอ่ะเพราะคุณถมเงินเข้าไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรดูดิใครมีเคอรี่ตายอ่ะ10 11 12% ภายใน2วันอย่างเงี้ยคือเราต้องรอให้มัน คือลงให้สุดอ่ะแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะสุดเมื่อไหร่ แต่มันก็พอจะบอกได้จากกราฟถ้ามันเกิด2ฐานอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ คราวนี้ อย่าพอตรงเนี้ย396นะเมื่อเช้า98เนี่ยไม่ใช่96ผมเห็นแล้วแหละหลุดลงมาผมก็คิดว่าเอ๊ะผมก็เลยไป สารวนกับตัวอื่นอยู่ผมก็เลยตั้งมันลงมา37 76 78แล้วมันก็ขึ้นไป3เด้งไป384 86ผมก็เลยไม่รอผมก็ตั้ง382จริงจะซื้อไปก็คือซื้อคืนไอ้ที่ขายไปวันก่อน ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้คือมันเป็นหน้าที่ที่ เขาเรียกอะไร เหมือนนั้นอ่ะ ขายไปก่อนไงเราต้องรับคืนเพราะว่า เหตุผลรายสัปดาห์ยังดูโอเคอยู่นะ ยังผมว่าไม่ได้แย่นะแต่พอมันดูสิ้นวันนะครับโอ้ตกใจเลยนะดูวอลลุ่มมหาศาล ก็ชักจะไม่แน่ใจเลยนะที่ซื้อคืนไป จริงๆอ่ะผมบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดนะฮะ382เนี่ยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ แคร์อะไรใช่ไหมผมขายราคาดีนึกออกไหมครับแล้วก็มารับตรงเนี้ยก็ส่วนต่าง20ตังค์ประมาณเนี้ย จริงๆเนี่ยมันจะมีจุดอย่างนี้นะครับที่ผมมองว่าได้แต่เช้านะ376เนี่ย3ไม่ใช่จุดอย่างนี้นะ37อย่าให้ดูนะครับขยายเนี่ยแท่งเนี่ยประมาณเนี่ยนะครับ376เนี่ยครับตรงเนี้ยเป็นแนวรับที่ ผมว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะ จริงๆนะ ตอนเช้าต้องซื้อตรงนี้นะ ต้องตั้งไว้ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจริงๆก็พลาดไปแล้วมันก็ลงมาถึง372เลย เนี่ยฮะ ก็ถือว่าพลาดไปเพราะส่วนต่างนี่76กับ82โอ้ก็ต้อง6ตังค์ก็พอสมควรนะไม่ใช่น้อยๆก็โอเคไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็พลาดอ่ะ เพราะว่า จริงๆก็ต้องควรทำตามระบบเพราะ376เนี่ยเป็นจุดที่ผมซื้อมาหลายครั้งนะ 2-3 ครั้งนะครับมันไม่เคยหลุดเลยนะ เนี่ยก็มีมาวันเนี้ยวันแรกวันนี้เท่าไหร่ปิด374ถือว่าไม่ดีแล้วแล้ววอลุ่มดีอย่างเงี้ยก็คงข่าว อาจจะเป็นข่าวไม่เอา DTAC หรอไม่รู้นะเพราะมันลงด้วยกันนะก็ไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ ก็อันนี้บอกไม่ได้แต่ให้ดูนะครับ True กราฟ True ยังสวยอยู่นะครับรายสัปดาห์ยังโอเคอยู่นะแต่ก็อย่าไป นี่ไง ที่เนี่ยออกแล้วครับเนี่ยที่บอกว่าไปถึงตรงนี้ต้องรับตรงนี้นะดูรายสัปดาห์นะครับ เนี่ยประมาณเนี่ย ติ่งของวันเนี้ย เนี่ยตรงนี้เห็นนะครับลายเป็น แนวต้านอันเก่าแล้วก็เป็นแนวรับเนี่ยคือตรงนี้แข็งแกร่งนะวันนี้ถือว่าหลุดไม่ดีที่จริงเราต้องรับตรงนี้ไม่เป็นไรคราวนี้มาดู DTAC นะ ถ้าพรุ่งนี้เด้งนะอย่างนี้บอกไว้ก่อนว่า เด้งอาจจะต้อง วันนี้อาจจะต้องโยนทิ้งที่มีอยู่นะครับเพราะเราไม่รู้นะว่า มันอะไรเกิดอะไรขึ้นวอลุ่มมันมหาศาล อาจจะต้อง ผ่องถ่ายทิ้งไปก่อน ถ้าก็อาจจะดูง่ายๆนะนี่ดู DTAC นะเห็นไหมไง DTAC อะกราฟมันดู TRUE อีกทีนะฮะเพิ่งมาลงได้แค่แท่งเดียวนะครับวันนี้ต่ำ50แต่ DTAC นะ ลงมาตั้งแต่วันที่19ตุลาแล้วนะครับ เนี่ย DTAC เนี่ยจุด cut loss ที่ผมมีครั้งแรกเนี่ยผมก็ขึ้นไปแล้วผมก็เนี่ยขาย40ตังค์40บาทไป แล้วผมก็มารับตรงนี้ 38.25 อันนี้ 38.25 นะครับดูตรงนี้นะประมาณเนี้ย แล้วมันก็เป็นโลอยู่ตรงเนี้ยพอวันเนี้ยหลุดตรงเนี้ยปุ๊บ ตายเลย ถ้าใครไม่ขายนะตรงเนี้ยเห็นไหม นี่ครับ 37.5 เนี่ย ผมก็ต้องคัดไปนึกออกไหมครับแล้วผมก็ รอข้างล่างนะเนี่ยครั้งนี้ก็ทรงมันไม่ได้เรื่องแล้วอะตอนเนี้ย รายสัปดาห์ ก็ถือว่า น้อยกว่า50แหละ RSI ก็ระวังไว้นะครับแต่ถึงแม้ว่าเนี่ย มันจะผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่า ไม่เกินวันสองวันเนี่ยมันน่าจะเด้งนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เหมือน BANPU นะ BANPU มันเป็นเทรนคุณดูนะ BANPU ลงมายาวนานนะลงมาเป็นเดือนนะครับ แต่ DTAC เนี่ยแค่นี้เอง14ก็ลงมาครึ่งเดือนก็ถือว่าไม่กี่แท่งนะครับก็ยังไม่ได้เกิดเทรนขาลงรุนแรงนะแล้ว True เหมือนกัน True เนี่ยไหมมีลงมีขึ้นอย่างเงี้ย True ยังดีกว่า DTAC เยอะถ้าใครจะเล่นเนี่ยเล่น True ดีกว่านะแต่ก็ พอไว้ก่อนอะ volume มันมหาศาลเกินไปไงเราไม่รู้มันอะไรนะ เยอะมากนะครับเกือบเท่ากับวันนี้ ดูดิปีขึ้นมานะครับ มาดูคราวนี้มาดู KEX จริงๆเมื่อวานที่ผมบอกผมจะซื้อ KEX น่าซื้อนะน่าซื้อแล้วตอนเช้า ก็เปลี่ยนใจว่า จริงๆเนี่ยเห็นไหมคุณดูทุก time frame เนี่ย มันก็เป็น overbought นะเพียงแต่ว่า มัน สำหรับ week เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเทรนแล้วแหละเทรนขาลงชัดเจนนะแต่รายวันเนี่ย ผมคิดว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ถ้าเราจะดูเราก็ใส่ ADX เข้าไปอย่างเงี้ยก็พอจะบอกได้อันนี้ ผมก็ไม่ได้ซื้อผมวันนี้ผมรอให้มันเกิด double bottom 2อันแล้วดู RSI เป็นเกณฑ์เนี่ยก็อาจจะซื้อแพงหน่อยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับเกิดในรายมันจะเกิดในราย120นาทีก่อนนะแล้วมันส่งไปวันแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีว่า จะเอายังไงคราวนี้จะบอกว่าเคอรี่เนี่ย มันจะเหมือนกับ อะไรนะ OR นิดนึงนะครับ OR เนี่ย เคอรี่มันจะมีแค่2ฐาน OR มี4ฐาน OR นี่เจ้าเขายังปราณีนะฮะหลุดแล้ว เขาไม่ทุบ volume น้อยอย่างเงี้ยโอเคนะแต่เราไม่รู้นะเราก็เชื่อใจเขาไม่ค่อยได้ ว่าเขาจะเล่นเมื่อไหร่สังเกตไหมครับไอ้เคอรี่นะ หลุดเนี่ยเห็นไหมครับหลุดแท่งเดียวเนี่ย หลุดวันก่อนเนี่ยวันจันทร์หลุดปุ๊บวันอังคารเล่นเลยวันเดียวแต่ OR รู้สึกจะ3วันแล้วนะ หลุด3750ใช่ครับ3750ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะ น่าจะ3650แล้วป่ะหลุดมา 3-4 วันละ3วันละเขาก็ยังไม่ทำอะไร volume ก็น้อยอย่างนี้โอเค เนี่ยผมให้ดูเคอรี่ เนี่ย volume เยอะไหมครับดูดิเอาเนี่ยออกไปโอ้โหมหาศาลเลย นี่ก็ มันก็เหมือนแค่ volume มันก็เหมือน TRUE เหมือนกันนะแต่ TRUE มันจะมีกองนี่กองใหญ่ๆมันไม่ต่างกันเคอรี่เห็นไหมมันจะเรียบๆแต่มันมี volume เนี่ยคงจะมีอะไรทักอย่างนะมันคงไม่ให้ขายลงมาหรอก แล้ว volume มหาศาลอย่างนั้น อันนี้ก็ระวังแล้วกันอันนี้ ก็หลายตัวนะก็ ตลาดไม่ดีก็อย่าใส่เงินเข้าไปเลยนะผมว่านะ เอาเงินที่มีอยู่หรือจะ cut loss หรือจะตัวไหนกำไรขายมาเล่นตัวอื่นอะไรเงี้ยก็เรียกว่า บริหารพอร์ต ถ้าใส่เงินเข้าไปมันต้องรอแบบให้ชัวร์ว่า มันจะไม่ลงแล้วอะณตอนนี้มันยังบอกไม่ได้นะ ไอ้ มันจะเกิด technical rebound มันก็คงเกิดแหละ สั้นๆหลายๆตัวนะสังเกตไหมสังเกตหลายอย่างครับหลังๆเนี่ยเขาจะทุบเป็นรายตัวนะวันๆหนึ่ง ทุบเนี่ยตอนนี้แบงค์เขายังไม่ทุบนะฮะ เพราะว่า แพงแบงก์มันยังพอพยุงได้สังเกตไหม ถ้าหุ้นที่เป็นขาขึ้นชัดเจนอย่างเงี้ยราย week เนี่ยก็ขึ้นนะแต่มันจะไม่ได้ขึ้นเป็น bullish มากนะเป็นขาขึ้นนะสำหรับผมSCB อ่ะเป็นเขาเรียกอะไรผมว่าเรียก sideway up ละกันในราย week นะผมว่ายังไม่ได้เป็น bullish แต่ถ้ารายวันอ่ะผมว่าคิดว่าขึ้นชัดเจนเป็น bullish ในรายวันนะ120นาทีเฉยๆนะครับ เนี่ยเวลา เขาทุบไม่ได้หรอกเขาไม่มีทางที่จะทุบหุ้นพวกนี้ได้นึกออกไหมครับเพราะว่าหุ้นมันเป็นขาขึ้นเนี่ยทุบยังไงก็ต้องมีคนมารับนึกออกไหม แต่ถ้าBANPUเนี่ย หุ้นทรงมันเริ่มเสียแล้วอ่ะมันเป๋แล้ว เวลาเขาทุบอ่ะมันง่ายนึกออกไหมครับ แล้วดูตัวไหนอีกอ่ะDTAC เนี้ย โอ้ตัว DTAC ก็ทรงไม่ค่อยดี ก็ยังสู้ TRUE ไม่ได้เวลาทุบเนี่ยก็จะลงแรงกว่าหนึ่งเคอรี่เนี่ยไม่ต้องห่วงทรงเป๋ตั้งนานแล้ว ทุบเนี่ยรับรองกระจายนึกออกไหมครับคือ SCB มันยัง เหมือน KBank อะทรงก็คล้ายๆอย่างเงี้ย มันก็ทรงสวยอยู่อ่ะคือจะทุบผมก็ต้องใช้เวลานานมากนะ ที่เขาจะทุบเนี่ยเขาต้องปล่อยให้มัน sideway ไปนานๆหรือไม่เขาถ้าเขาคิดอะไรแผลงๆขึ้นมาเขาทุบวันหนึ่ง 10% อย่างเงี้ย กราฟรับรองแท่งแดงเงี้ย สมมติใหญ่แดงใหญ่อย่างเงี้ยครับ คือเทรนอาจจะเปลี่ยนเลยนะครับแต่เขาจะทำไปเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจนะ ทุก SCB 10% ลงสัก10 บาทเงี้ย13 บาท10 บาท คือเทรนอาจจะเปลี่ยนแต่ถ้าเขาปล่อยไปอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะขึ้น2 บาทลง3 บาทขึ้น2 บาทลง3 บาทอย่างเงี้ยมันไม่มีทางอ่ะใช้เวลานานนะ เขาก็เลยพยุง แบงค์ไว้ แล้วก็ไปทุบตัวอื่นคราวนี้เรียงตัววันนี้น้ำมันก็โดน IRPC ก็โดนอะไรเงี้ย นี่ก็ระวังไว้แล้วกันอย่าใส่เงินเข้าไปนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วแต่คิดพิจารณาอย่างไรกันผมก็ บอกไม่ได้โอเคโชคดีในการลงทุนนะเดี๋ยวจะมี หุ้นต่ำบาทนะวันนี้ก็เละเทะเหมือนกันนะ ครับขอบคุณครับ